เมนูวันนี้จะทำผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่ที่บ้านก็จะมีเห็ดแชมปิญญงแครอทนะคะ มีกะหล่ำ แล้วก็หอมใหญ่ ส่วนเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นสำเร็จรูป หรือว่าเหมือนเส้นก๋วยจั๊บซื้อมาแบบเป็นถุง ก็จะเป็นเส้นแบบนี้ เพิ่นเอาแผ่นห่อเกี๊ยวมาผสม เพราะว่า <laughs> มันกลัวไม่พอสามคนนะคะ นี่ยังเป็นหวัดอยู่เพิ่งจะหายโควิดนะคะ วันนี้ตอนบ่ายก็ยังมีกิจกรรมสวนสนุก อันนี้คือเส้นเหมือนเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ก็ทำเป็นเส้นใหญ่ได้ เป็นแผ่นแข็งๆแบบนี้สำเร็จรูปนะคะ เราก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนมาลวกนะคะ ทิ้งไว้สักสองนาทีแล้วกัน โอเค ให้เส้นมันนุ่ม นุ่มเองนะคะ เส้นใหญ่แบบ ที่เราไม่ต้องทำ เราก็ใช้เส้นแข็งเนี่ยแหละค่ะ ที่เราซื้อสำเร็จรูปมาแล้วก็ ลวก ทิ้งไว้ปิดฝา แล้วสักพักพอมันนิ่มปุ๊บเราก็จะมาผัดกับผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่วันนี้นะ เส้นใหญ่ไก่นะคะ ตามมีตามเกิดนะคะ ที่เราทำได้นะคะ ต่างประเทศนะคะ ดูจากเส้นมันก็จะเริ่มนุ่ม ว่าไงครับ นี่ นี่ มันก็จะเริ่มมีความยืด แต่แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ ลูกก็เล่นไปเรื่อยนะคะ แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวขอทำการหั่น อันนี้หั่นไก่เสร็จแล้ว หั่นกะหล่ำไม่มีคะน้านะคะน้าก็ไม่เคยเกิดสักทีนะคะ ปลูกมา ปีที่สามตอนมาอยู่ก็ขึ้นงามดี ปลูกปีที่สี่ที่ห้านี่ไม่มาเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะหั่นเครื่องก่อนนะคะ ทำผัดซีอิ๊วค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปชมตอนผัดนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ มีแครอท เห็ด หอมใหญ่ กะหล่ำ ไก่ และอันนี้ก็คือพลาสติกที่มันซื้อมาเป็น เป็นตัวเส้นใหญ่นะคะ อันนี้แกะออกมาก็เป็นถุงแบบนี้ราคาจำไม่ได้ โอเคค่ะ ครับ ไปที่เตากันเลยค่ะ นี่นะคะ เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตั้งกระทะเดี๋ยวใส่น้ำมันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการผัดค่ะ นี่กระทะนี่เราตั้งน้ำมัน ส่วนอันนี้นะคะ เมื่อวานทำชินชะก็คือขิงนะคะ ดื่มขิงทุกวันเป็นเวลาแปดวันหายนะคะ เป็นทั้งหมดแปดวัน วันนี้วันที่เออเก้าวัน วันนี้วันที่สิบ หายตรวจโควิดแล้วหายแล้ว แต่สามียังไม่หายนะคะ ตั้งกระทะทำผัดซีอิ๊ว นะคะ นี่นุ่มแล้วเห็นไหมคะ นี่ นุ่มแล้ว เดี๋ยวจะทำผัดซีอิ๊วเลยนะคะ มีหอมใหญ่สำเร็จเราจะไม่ทอดกระเทียม ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ ง่ายๆ ตามวิถี ชาวบ้านต่างประเทศปกติอยู่ไทยซื้อทานนะคะ ไม่ไม่ทำค่ะ อยู่ที่นี่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ทานนะคะ อยากทานอะไรถ้าไม่ทำก็ นั่งยิ้มไปหวานๆไม่มีอะไรทานค่ะ ผัดไก่สุกก็ขอตามด้วยเห็ดหอมใหญ่และแครอทก่อนนะคะ เพราะว่ามันสุกยากนะคะ ตอนที่ติดโควิดก็ไม่รู้ว่าติดจากไหนเพราะอยู่บ้านทุกวันนะคะก็มีวันที่เดินทางไปสอบเมื่อวันเสาร์วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กับวันเสาร์ยี่สิบห้าเดินทางไปสอบ ขับขี่รถนะคะสอบโค้ดนะคะ Code de la route นะคะของฝรั่งเศสนะคะที่ลาโพสไปรษณีย์ ไปสอบสองวัน กลับมา วันจันทร์ก็ไปเดินเขาติดโควิดนะคะแล้วไม่รู้ติดที่ไหนเดาเอาว่าไปติดที่สถานที่สอบนะคะลาโพสไปรษณีย์เพราะว่าฟักตัวสองวันวันจันทร์ได้ไข้เลยค่ะ ก็หนึ่งอาทิตย์เก้าวันพอดีวันที่สิบหายนะคะ ตอกไข่นะคะลงไปสองฟองนะคะ มือเดียวผัด คลุกไข่ให้สุกก่อน ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวใส่เส้นแล้วก็ปรุงรสนะคะมีซอสซีอิ๊วดำ เริ่มทำการใส่เส้นลงไปนะคะ สามคนก็เอาปริมาณที่เหมาะก่อน ที่เหลือเดี๋ยวจะไว้ทำ ก๋วยเตี๋ยว คลุกให้เข้ากันก่อนเดี๋ยวอาจจะปรุงซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำก็ของจีน มือเดียวไม่ค่อยถนัดใส่นิดนึง อืม พริกไทยนิดนึงไม่เยอะลูกชายกินไม่ได้ ไปดูกันค่ะผัดไทยเอ้ยไม่ใช่ผัดไทยผัดซีอิ๊วนะคะ แล้วนะคะเป็นการตักเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะผัดซีอิ๊วสามจาน ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่สำเร็จ น่าทานไหมคะโอเคค่ะมื้อกลางวันนี้บอนาพิตี้นะคะ ค่ะนี่คือตอนจบลืมใส่ กะหล่ำนะคะลงไปในผัดซีอิ๊วเพราะว่าผัดแล้วขาดผัก อยู่นี่เองลืมใส่ไม่เป็นไรอร่อยไปอีกมื้อนึงแค่ไม่มีผักนะคะ ต่อมาเราจะกินอาหารหวานก็คือลากัสนะคะ ความพยายามที่เป็นหวัดแล้วไม่หายแต่ก็อยากกินไอศครีม ขอนิดนึงเป็นกระใสแล้วกันนะ อ๋อลูกชายชอบเยอะๆและต้องตามด้วย นี่เลยขาดไม่ได้ เสร็จแล้วนะคะ ของหวานต่อด้วยของคาวแล้วก็ไปทานกันค่ะ Bon appétit ค่ะ โอ้เสียงหายหมดแล้ว ความหนาวเอาพริกมาไว้ในบ้านนะคะ ต้นพริก ต้นมะละกอยังอยู่ดีมีสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ช่วงบ่ายมีกิจกรรมพาออกไปสวนสนุกค่ะ โอคาวาอาเบียงตู